รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas for everyone. In the place where dreams have begun, reach for the sun and rise to the
Make it happen for the better world ร่วมกันทำวันนี้เพื่อสังคมที่ดีในวันข้างหน้า โดยบริษัท ดับเบิล เอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัดมหาชน ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน ททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สายการบินไทยแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้ Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบห้า มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพ การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ครั้งที่ เก้า วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่หอ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ไบเทคบางนา
Here in Thailand, the land of the
โครงการประสานความร่วมมือและสร้างเครือข่ายการขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคม รองรับสังคมผู้สูงวัย และส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล โดยการสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส ได้ลงพื้นที่รณรงค์และขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์หรือหลักการออกแบบและจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ด้วยหลักคิดการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวล หรือ Friendly Design เพื่อให้ผู้สูงอายุผู้ป่วยพักฟื้นผู้พิการสตรีมีครรภ์ครอบครัวที่มีเด็กเล็กและมนุษย์ล้อหรือคนที่จำเป็นต้องใช้เก้าอี้รถเข็นให้สามารถเข้าถึงได้ใช้ประโยชน์ได้ใช้บริการได้ในตึกอาคารสถานที่แหล่งท่องเที่ยวบริการสาธารณะและระบบขนส่งมวลชนต่างๆได้โดยสะดวกปลอดภัยทันสมัยเป็นธรรมทั่วถึงเท่าเทียมและทัดเทียมกับนานาอารยประเทศทั่วโลกโดยในช่วงที่ผ่านมารายการกฤษณะทัวร์ยกล้อได้ลงพื้นที่จังหวัดเป้าหมายในการขับเคลื่อนและพัฒนาอารยสถาปัตย์รองรับคนทั้งมวลและงานอีเวนต์ระดับนานาชาติในหลายจังหวัดทั่วประเทศไทยเช่นที่อุดรธานีจังหวัดที่จะเป็นเจ้าภาพในการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
การดูแลพี่น้องประชาชนกลุ่มเปราะบางเหล่านี้เป็นภารกิจที่ผมได้ตระหนัก และก็สื่อสารกับพี่น้องประชาชนและทุกหน่วยงานของอุดรธานีได้เป็นเรื่องอยู่ในความสำคัญระดับต้น การก่อสร้างต่างๆ หนึ่งในนั้นต้องมีมิติของอารยสถาปัตย์ที่จะรองรับทุกเพศทุกวัยเข้ามาเยี่ยมชม เรามีความพร้อมที่จะต้อนรับทุกๆเพศ ทุกๆวัย ทุกๆกลุ่ม ทุกคนมีโอกาสมา เยือนอุดรครับ
No one shall be left behind.
Here comes the light that will shine our way.
จังหวัดนครราชสีมา เมืองหลวงกีฬาคนพิการของประเทศไทยและในภูมิภาคอาเซียน
ในฐานะตัวแทนของหอการค้าทางด้านท่องเที่ยวและการลงทุน จังหวัดนครราชสีมา เราจะพยายามขับเคลื่อนกับภาครัฐในเรื่องของนโยบาย เพื่อปรับปรุงต่อเติมอาคารที่มีอยู่แล้ว ให้มีอารยสถาปัตย์ในส่วนที่สองผลักดันให้อารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลอยู่ในอาคารที่กำลังจะก่อสร้างขึ้นในอนาคต และยังมีในเรื่องของ Special Event ต่างๆ ให้ทุกกิจกรรมเนี่ยสามารถเข้าถึงได้
From mountains to seas for everyone. In the place
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมืองมรดกโลกที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ในแบบ Tourism for All
ก็ขออนุญาตนำเรียนว่า วิทยาเนี่ยเตรียมพร้อมมาตลอดนะครับ เพราะว่าเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยว เป็นเมืองมรดกโลก โดยเฉพาะผู้สูงอายุทางลาดเนี่ยเราก็จะช่วยกันดูเพิ่มบางจุดที่ยังขาดอยู่ เพื่อให้พี่น้องที่เป็นผู้สูงอายุเราจะได้สะดวกสบายมากขึ้น
จังหวัดน่านมนต์เสน่ห์แห่งดินแดนล้านนาไทย ที่ทุกภาคส่วนช่วยกันปรับปรุงและพัฒนา อารยสถาปัตย์รองรับสังคมผู้สูงวัย และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครับ
ในเรื่องของการออกแบบที่เป็นมิตรอารยสถาปัตย์ต่างๆนะครับ จะช่วยให้เราเห็นว่าเรื่องของการที่จังหวัดท่องเที่ยว พื้นที่ต่างๆ สามารถทำให้เป็นสากลได้ครับทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ เมื่อบุคคลต่างๆ ที่เป็นชาวต่างชาติก็ตาม หรือว่าคนไทยที่มาเที่ยวก็ตาม เขาจะรู้สึกถึงความปลอดภัย รู้สึกถึงการออกแบบที่เป็นมิตร สามารถเดินทางต่างๆ ได้ง่ายดายสะดวก ผู้สูงอายุเองตอนนี้เป็นกลุ่มสำคัญครับ ในการที่กำลังเดินทางมาท่องเที่ยวกันมากขึ้น เขาจะสามารถเข้าถึงพื้นที่ต่างๆ โดยที่รู้สึกว่าไม่มีอุปสรรคในการเดินทาง ก็สามารถมาท่องเที่ยวกันเองได้ ในเมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพที่มีการออกแบบเพื่อคนทั้งมวล Universal Design หรือการออกแบบที่เป็นมิตรครับ
Beauty of the city of lights, you'll be delighted to visit Thailand.
โลกของพี่น่าอยู่กว่าโลกของผม
ไปด้วยกัน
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 โลกจะน่าอยู่ต้องมีความสมดุล ปตท.จึงสร้างความมั่นคงทางพลังงาน ไปพร้อมกับการลดก๊าซเรือนกระจก ให้ทุกคนได้ใช้พลังงานที่สะอาดมากขึ้น ช่วยสร้างอาชีพใหม่ๆ ไปพร้อมกับการลดคาร์บอน เพื่อให้เรามีความสุข ที่ยั่งยืนไปด้วยกัน
เพราะเมืองไทยน่ารักเราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว
เมืองไทยน่ารักจังเลยครับ สุขทันทีทุกทีเลยครับ อยากจะชวนคนที่เรารักไปเที่ยวเมื ไทยไทยน่ารักเกินไปครับ ยิ่งได้ไปกับคนที่รัก ลองไปแล้วจะรู้ อยากไปเที่ยวทุกวันเลย
ชวนใครก็ได้ที่คุณรัก ออกไปรักเมืองไทย สุขทันทีที่เที่ยวไทย
รอนานปะ
นิสัยที่ไม่เคยเปลี่ยน เราขอชื่นชมนิสัยที่ตรงต่อเวลามาตลอดชีวิตของคุณ
คราวหน้าไม่มาสาย
ไม่ต้องอ่ะแอร์เอเชีย
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to
Make it happen for the better world ร่วมกันทำวันนี้เพื่อสังคมที่ดีในวันข้างหน้า โดยบริษัท ดับเบิล เอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัดมหาชน ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
Full friendly
ททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
shall be left
สายการบินไทยแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้ Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบห้า มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพ การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ครั้งที่ เก้า วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่หอ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ไบเทคบางนา
Here in Thailand, the land of the free.
กิจกรรมการลงพื้นที่สำรวจติดตาม และรณรงค์ขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคม รองรับสังคมผู้สูงวัย และส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล โดยการสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส ได้มีความก้าวหน้าและพัฒนามากขึ้นตามลำดับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่การท่องเที่ยวทางทะเล จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ครับก็หัวหินนั้นก็จะแบ่งแนวทางนะครับในการพัฒนาเรื่องของการเข้าถึงพื้นที่ของทุกคนนะครับ ก็จะแบ่งเป็นพื้นที่ของสาธารณะ แล้วก็พื้นที่ของส่วนราชการ พื้นที่ของเอกชน โดยการดำเนินการที่เป็นโครงการเก่าก็จะปรับปรุงให้เข้าถึงได้สำหรับทุกคน ในส่วนของอาคารใหม่นะครับ เราก็จะมีเรื่องของกฎหมายควบคุมอาคารเข้าไปบังคับใช้สำหรับอาคารสาธารณะเพื่อประโยชน์ของทุกคนด้วยเช่นกัน เทศบาลเองก็มีโครงการปรับปรุงสวนสาธารณะใหม่นะครับทางเดินใหม่ให้พร้อมรับการที่จะเข้าถึงของทุกคนด้วย โดยการทำทางลาดแล้วก็ปรับปรุงเส้นทางในการที่จะใช้เดินชมวิวและออกกำลังกายนะครับ
In the place where dreams have begun, reach for the sun.
จังหวัดพิษณุโลก
สังคมเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ คนเราต้องสูงวัยขึ้น พิษณุโลกของเราเป็นเมืองการท่องเที่ยว ธรรมชาติ โบราณสถาน ประวัติศาสตร์ ดังนั้นเองนโยบายของจังหวัดพิษณุโลกก็พยายามที่จะสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่จะทำให้นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นผู้สูงวัย ผู้พิการ ผู้มีภาวะต้องพึ่งพาเนี่ยมาใช้บริการที่พิษณุโลกให้ได้ทำให้ผู้ที่มาเที่ยวประทับใจ
และตอนนี้เรากำลังจะมีนโยบายทำเมืองคนเดินสำหรับคนทุกช่วงวัยสำหรับทุกคน เรามีโครงการมียุทธศาสตร์ที่ชัดเจน ในการจะทำเมืองน่าอยู่ด้วย สิ่งที่เรากำลังจะทำต่อไปคือทำอย่างไรให้เมืองของเราน่าเที่ยวสำหรับคนทุกช่วงวัย โรงแรม ร้านอาหาร ห้องน้ำ เราก็ให้ความสำคัญเป็นกรณีพิเศษ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการทำเมืองให้เป็นเมืองอารยสถาปัตย์อยู่ในยุทธศาสตร์ เราอยากให้เมืองของเราเนี่ยเป็นเมืองที่ทุกคนมาแล้วมีความสุขสะดวกสบาย
Place where dreams have begun, reach for the sun and rise to the
และล่าสุดที่จังหวัดนครปฐม
nature and wonderful
นี่ครับก็เป็นส่วนต่อขยายทางเชื่อมนะบริเวณท่าน้ำวัดไร่ขิงที่ทางผู้บริหารวัดก็ได้ทำเชื่อมโยงเพื่อจะให้มนุษย์ล้อหรือ wheelchair user เนี่ยได้มาบริเวณนี้ได้
Here in Thailand.
นี่ก็เป็นทัศนียภาพริมฝั่งแม่น้ำท่าจีนวัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมนะครับเจเนี่ยว่าเขาก็มีการปรับปรุงพัฒนาเป็นเส้นทางอารยสถาปัตย์ให้คนทุกกลุ่มวัยทุกสภาพร่างกายรวมถึงมนุษย์ล้อได้สามารถมาที่บริเวณแห่งนี้ได้
From mountains to seas for everyone.
อ่านี่มาทางริมแม่น้ำท่าจีนวัดไร่ขิงก็มีการเชื่อมโยงต่อยอดพัฒนาตั้งแต่ที่เรามาหลายปีตั้งแต่ก่อนโควิดเลยเนี่ยทางวัดเขาก็ปรับปรุงพัฒนามาตามลำดับนะจนปัจจุบันนี้ก็วีลแชร์ก็ไปได้ทั่วใช่ไหมแต่ก็ยังต้องปรับเรื่องการความชันนะ
For everyone.
โอ้นี่วัดไร่ขิงนี่เขาทำอารยสถาปัตย์ได้ดีงามเลยอันนี้วีลแชร์ชายนี่วีลแชร์หญิงนะนี่เห็นไหมอันนี้ติดเตียงพับติดผนังได้เลยนะเนี่ย
To all the people we hope
โอ้นี่ขอบคุณนะครับวัดไร่ขิงพระอารามหลวงจังหวัดนครปฐมนะครับอำเภอสามพรานได้มีการปรับปรุงพัฒนาให้เป็นอารยสถาปัตย์รองรับญาติโยมทุกกลุ่มวัยทุกสภาพร่างกายแม้แต่ป้ายสัญลักษณ์เห็นไหมเมื่อก่อนไม่มีรูปวีลแชร์นะนี่เพิ่มวีลแชร์มาได้เห็นไหมนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของความร่วมแรงร่วมใจกันนะครับจากทุกภาคส่วนภายใต้โครงการขับเคลื่อนเมืองอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลนะครับ
Nature and wonderful culture, all can access through a friendly design.
อ่าใช่ไหมนี่ก็มีไม่มี step ใช่ไหม
ค่ะ
โอ้โหนี่ราวจับเยอะมากเลยนะนี่ผมชอบกระจกเนี่ยพี่ลี่เนี่ยกระจกโหนี่ก็เป็นตัวอย่างได้นะกระจกแล้วไม่เอียงเอียงมาสิบองศานะ
ค่ะ ค่ะสบายใจ
ส่องได้สบายใจแล้วก็มี
อันนี้จุดล้างมือ
จุดล้างมือนะโอ้โหนี่แล้วเว้าไม่ติดพุงนี่นะ
ค่ะ
และนอกจากไม่ติดพุงไม่ติดเข่านี่หัวใจเนี่ยสูงจากพื้นเจ็ดสิบเซนนะจำไว้นะขอบล่างเนี่ยเห็นไหมแล้วก็ราวจับแต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคเลย
ค่ะ ค่ะ
พี่ลี่ครับโดยรวมนี่นะขนาดโดยประมาณสองคูณสองเมตรแต่โมเดลใหม่ต้องฝากทำสามคูณสองเมตรเพื่อติดตั้งเตียงพับติดผนังในห้องน้ำสำหรับให้ผู้ใหญ่เปลี่ยนแพมเพิร์สเปลี่ยนพับไปอยู่ตรงนี้เลยนี่ก็ถือว่านี่ใช้ได้เลยครับ
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas for everyone. In the place where dreams have begun, reach for the sun and rise to the sky.
โลกของพี่น่าอยู่กว่าโลกของผม
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน โลกจะน่าอยู่ต้องมีความสมดุล ปตท.จึงสร้างความมั่นคงทางพลังงานไปพร้อมกับการลดก๊าซเรือนกระจกให้ทุกคนได้ใช้พลังงานที่สะอาดมากขึ้น ช่วยสร้างอาชีพใหม่ๆไปพร้อมกับการลดคาร์บอน เพื่อให้เรามีความสุข ที่ยั่งยืนไปด้วยกัน
รวมพลังขับเคลื่อนเมืองศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติเมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเมืองซอฟต์พาวเวอร์และเมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลในงาน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบห้า มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ เก้า จัดใหญ่ไฟกระพริบวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่หอหนึ่งศูนย์หนึ่ง ไบเทคบางนา กรุงเทพมหานคร
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to
Make it happen for the better world ร่วมกันทำวันนี้เพื่อสังคมที่ดีในวันข้างหน้าโดยบริษัท ดับเบิล เอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัดมหาชน ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
Full friendly
ททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
shall be left
สายการบินไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบห้า มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ เก้า วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่หอหนึ่งศูนย์หนึ่ง ไบเทคบางนา จากบทบาทนักวิชาการ วิศวกร ศาสตราจารย์ผู้บริหารมหาวิทยาลัยชั้นนำและประธานมูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารในพระสังฆราชูปถัมภ์วันนี้อาจารย์เอหรือศาสตราจารย์ดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ได้ตัดสินใจเข้าสู่สนามการเมืองอย่างเต็มรูปแบบในฐานะหัวหน้าพรรคไทยก้าวใหม่ด้วยแนวคิดปณิธานนโยบายและมุมมองอย่างไรวันนี้มาคุยกับอาจารย์เอกันครับ แล้วจริงๆตอนนี้นอกจากบทบาทประธานมูลนิธิเนี่ยบทบาททางการเมืองตอนนี้เป็นไงครับ
วิชาการวิชาการก็เป็นนายกสภามหาวิทยาลัย ซี เอ็ม เค แอล มหาวิทยาลัย เอ ไอ แห่งแรกของประเทศไทย
อ๋อ
ก็ทำเทคโนโลยี เอ ไอ ให้เกิดขึ้นในแผ่นดินไทย และบทบาทสำคัญต่อชีวิตผมก็คือบทบาททางการเมือง ก็ตอนนี้กำลังจะเปิดตัวพรรคการเมือง นะครับ พรรคไทยก้าวใหม่
อ๋อ ครับ
ซึ่งขอเป็น อย่างน้อยเป็นทางเลือกของประชาชนนะครับ ที่จะมุ่งเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนประเทศเริ่มต้นด้วยการศึกษา
อื
นะครับแล้วก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ยก้าวเดินไปข้างหน้าได้
ม นี่มุ่งมาทางนี้เต็มตัว
อย่างที่พี่อ๋อยรู้จักผมมาเป็นสิบ
จริงจังอืม
สิบปีนะครับ ทำอะไรก็ต้องทำให้มันดี
อืม ครับ
ทำอะไรต้องทำให้มันเสร็จ ดังนั้นก็จะต้องทำการเมืองให้ดีที่สุด ไม่ให้พี่น้องประชาชนผิดหวัง และยังอยู่ในวัยที่เรายัง
อ๋อ
ยังมีพลัง ยังมีร่างกายยังมีความคิดมี passion เนี่ย ไม่ทำวันนี้ทำวันไหน และในวันที่ประเทศไทยวันนี้
อื ม
โอ้โห วิกฤตทั้งเศรษฐกิจการเมืองสังคม ความสามารถในการแข่งขันสิ่งแวดล้อมน้ำท่วมอีกแล้ว
อืม
การศึกษา
อืม
วันนี้มันรอไม่ได้ครับ เราต้องมาทำแล้วครับพี่อ๋อย
อาจารย์เอกก้าวเข้าสู่เวทีการเมืองเนี่ยก็ตั้งแต่ลงสมัครผู้ว่ากทมก่อนใช่ไหม
ก็จะจะสี่ปีแล้วครับ
ก็ประมาณสี่ปีนะก็ถือว่ายังยังยังเป็นน้องใหม่อยู่นะเนี่ย
ใช่ครับ ครับ ถือว่าเข้าโรงเรียนสาธิต
ใช่
กันมาแล้วแล้ว
เออแล้วอยู่ระดับไหนถึงเทียบระดับไหนเนี่ยตอนนี้เข้าปริญญาอ่า
ก็ ครับ แต่ก่อนอนุบาล ตอนนี้ก็ประถมมัธยมนะครับ
อ๋อ
ก็ต้องต้องเร่งเรียนเร็วหน่อย
แล้วผ่านข้อสอบมาสองสองเวอร์ชันนะข้อสอบสนามเมืองหลวง
โอ้ใช่ โอ้สนามหนัก
ข้อสอบพรรคประชาธิปัตย์
ใช่ ซึ่งก็ต้องขอบคุณนะครับ
อ่า
ผมเชื่อว่าหลายคนจะเลือกผมหรือไม่เลือกผมอย่างน้อยที่สุดผมเชื่อว่าท่านก็เห็นความตั้งใจ
อืม
นะครับ แล้วก็การมาอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์ต้องยอมรับว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นโรงโรงเรียนสาธิตทางการเมืองที่ดี
อ๋อ
นะครับงั้นแล้วก็ก็ถือว่าเราได้ ประสบการณ์ตรง
ครับ
เข้าไปในโรงเรียนแล้วนี่ก็ถึงวันที่เรา จะทำสิ่งที่เรามี passion ละ
อ๋อนี่เรามาบินได้ตัวเองแล้วตอนนี้นะ
ที่จะมาสร้างการแล้ว พอได้พอได้
เป็นพญาอินทรีแล้วตอนนี้นะ
ก็ยังไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะก็ขอเป็นนกตัวหนึ่งนะครับที่อย่างน้อยก็เราช่วยๆที่จะ
อ่า
เอาเอาไหล่เราพยุงประเทศขึ้นไป
พอเข้ามาอยู่ในเวทีการเมืองเนี่ยอาจารย์เอ๊ตั้งแต่เข้ามาแล้วมันยังไงฮะเราเคยอยู่ในวงการที่แบบแหมวิชาการมันมันคนละโลกนะผมว่านะ คนละมุมเลยนะแล้วมาอยู่ในมุมการเมืองนี่มันโอ้โหแล้วก็รู้รู้อยู่
ดูเหมือนคน ดูเหมือนคนละโลกแต่จริงๆแล้วอยากจะบอกถึงคนหลากหลายอาชีพ
ครับ
โดยเฉพาะ คนที่อยู่ในวิชาการแล้วก็ค่อนข้างไม่ชอบการเมืองมันใช้ทักษะคล้ายๆกันแหละพี่อ๋อย พี่อ๋อยจะทำอะไรก็ต้องใช้ความมุ่งมั่น
อืม อืม
การเมืองไม่มุ่งมั่นก็ไม่ได้หรือจะเป็นนักวิชาการไม่มุ่งมั่นเนี่ยสักพักหนึ่งมันก็ท้อ
อ๋อ อ
เพราะว่ารายได้ไม่สูงนะครับต้องเสียสละเยอะมันก็ไม่ต่างจากการเมืองแล้วการเมืองอ่ะถ้าเกิดมีความรู้มีประสบการณ์
ืม อืม ครับ อืม
อะไรมาก่อนมันช่วยได้
อ
เพราะผมืเข้าการเมืองก็คือผมเข้าไปว่าเออผมเป็นวิศวกร
ม อื
นะครับ
ม
ทำงานเรื่องการศึกษา
ครับอืม
นะครับมี passion เรื่องพวกนี้มาก็เป็นเป็นฐานรากที่ดีในการทำการเมืองระดับประเทศ มันก็ดูเหมือนว่ามันก็ต้องใช้ทักษะ
อ๋อ
คล้ายๆกัน
พื้นฐานนี้แล้วกัน
จำเป็น
มาแต่ว่าเนื้อหาจริงการเมืองจะมีพวกเล่ห์เหลี่ยมมีคมเขี้ยว
โหด
มีมีดอยู่
หันการเมืองปัจจุบันหันปุ๊บก็
ความใส่พวก ใช่ใช่
ดูดูฟังข่าว
เออ อันนี้จะรับมือทันไหมเนี่ยมาจากวิชาการเนี่ย
ก็อย่างที่บอกมันก็ต้องเรียนรู้ไปนะครับ
อ๋อ
แล้วก็แต่ผมเชื่อ เชื่อว่าทำดีต้องได้ดีอ่ะเราปรารถนาดี
อืม
คำพูดนี้แม่ผมพูดนะพี่อ๋อย
ครับ
แม่ผมเนี่ยก็จะเป็นนักจิตวิทยาส่วนตัวผม
อืม
พอผมกลับบ้านไปดึก
ครับ
ไม่ได้เจอลูกภรรยาหรอกก็จะเจอแม่รอผมก็จะเล่าเรื่องเจออะไรมาหมดแม่ก็บอกเอ๊ สังคมต้องมีคนอย่างเรา เอเชื่อเถอะถ้าเกิดเอทำความดีเนี่ย
อืม
นะครับฟ้าก็ต้องเป็นใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องคุ้มครอง
ครับ
พอมันเชื่อแบบเนี้ยพี่อ๋อย เราก็ทำไป
อืม ครับ
นะครับแล้วเมื่อสักครู่นี้พี่อ๋อยเห็นไหมก็มีคนมาบริจาคเพราะเขาเชื่อว่าเราทำได้
อืมอืม
ได้ได้ดีทำได้จบเพราะฉะนั้นการตั้งพรรคการเมืองเนี่ยผมเชื่อว่าก็มีคนที่เขาเชื่อว่าเราตั้งใจทำจริงสุดท้ายแล้วก็จะมาอุปถัมภ์เราเราก็จะมีโอกาส ได้ทำความดีมากขึ้นเพราะเป็นอธิการก็ทำได้มหาลัยเท่านี้ สร้างโรงพยาบาลเกือบตายร้องไห้ไม่รู้กี่รอบเนี่ยก็ได้เท่านี้
อืม อืม
มันไม่มีหนทางใดที่เปลี่ยนประเทศเลยถ้าเกิดเราไม่ทำการเมืองอะ
เราต้องเข้ามา
เพราะทำการเมืองผมอาจจะได้ทำโรงเรียนได้เป็นหมื่นโรงเรียน
อืม อืม
ทำมหาลัยได้เป็นร้อยมหาลัยให้ดีขึ้น
อืม
ผมอาจจะทำโรงพยาบาลที่ดีแบบนี้เป็นร้อยร้อยโรงพยาบาล
อืม ครับ
มันไม่มีหนทางอื่นเลยครับพี่อ๋อยนอกจากหนทางทางการเมืองเท่านั้น
โลกของพี่น่าอยู่กว่าโลกของผม
ไปด้วยกัน ไปด้วยกัน
โลกจะน่าอยู่ต้องมีความสมดุล ปตท.จึงสร้างความมั่นคงทางพลังงานไปพร้อมกับการลดก๊าซเรือนกระจกให้ทุกคนได้ใช้พลังงานที่สะอาดมากขึ้น ช่วยสร้างอาชีพใหม่ๆไปพร้อมกับการลดคาร์บอน เพื่อให้เรามีความสุข ที่ยั่งยืนไปด้วยกัน
เพราะเมืองไทยน่ารักเราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว
เมืองไทยน่ารักจังเลยครับ สุขทันทีทุกทีเลยครับ อยากจะชวนคนที่เรารัก ไปเที่ยวเมืองไทย ไทยน่ารักเกินไปครับ ยิ่งได้ไปกับคนที่รัก ลองไปแล้วจะรู้ อยากไปเที่ยวทุกวันเลย
ชวนใครก็ได้ที่คุณรักออกไปรักเมืองไทย สุขทันทีที่เที่ยวไทย
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to sea.
Make it happen for the better world ร่วมกันทำวันนี้เพื่อสังคมที่ดีในวันข้างหน้า โดยบริษัท ดับเบิล เอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัดมหาชน ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
Full friendly desire.
ททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
No one shall be left behind.
สายการบินไทยแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้
Away.
Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบห้า มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพ การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ครั้งที่ เก้า วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่หอ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ไบเทคบางนา
Nature.
มูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลก่อตั้งขึ้นในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการรณรงค์ส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นเมืองต้นแบบทางด้านการปรับปรุงและพัฒนาอารยสถาปัตย์หรือการออกแบบและจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเช่นทางลาดมาตรฐานที่จอดรถและห้องสุขาสำหรับผู้สูงอายุผู้ป่วยพักฟื้นผู้พิการและมนุษย์ล้อหรือคนที่ใช้เก้าอี้รถเข็นให้ได้รับความสะดวกปลอดภัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียมในการเข้าถึงได้และใช้บริการได้ในตึกอาคารสถานที่ตลอดจนแหล่งท่องเที่ยวและบริการสาธารณะต่างๆทั้งของรัฐและเอกชนเพื่อรองรับสังคมผู้สูงวัยส่งเสริมสิทธิความเสมอภาคเท่าเทียมของมนุษย์ล้อและผู้พิการร่วมรวมพลังขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลของประเทศไทยให้โดดเด่นก้าวไกลในเวทีโลกซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ก็ครบรอบหนึ่งทศวรรษหรือ สิบ ปีของการก่อตั้งมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลเราจึงได้จัดกิจกรรมก้าวไปข้างหน้าอีกหนึ่งก้าวในวันที่ สิบเก้า เดือน เก้า ณ อารยสถาปัตยสถานย่านลาซานบางนาโดยมีบรรดาผู้นำองค์กรและผู้แทนภาคส่วนต่างๆเข้าร่วมแสดงความยินดีพร้อมประกาศความร่วมมือในการส่งเสริมผลักดันประเทศไทยไปสู่เป้าหมายเมืองอารยสถาปัตย์และเมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครับ
วันนี้เป็นวันครบ สิบ ปีนะครับของมูลนิธิอารยสถาปัตย์ถือว่าเป็น มูลนิธิที่มีความหมายนะครับที่จะให้ทุกคนไปไปไหนไปด้วยกันแล้วจะไม่ทิ้งเขาไว้ข้างหลังซึ่งจะทำให้เป็นสากลทั้งหมดดังนั้นก็ขอให้ สิบ ปีที่ทำอยู่เนี้ยก็ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับก็ขอให้ต่อยอดมีผลงานดีเด่นดังไปก้าวไกลทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีในโอกาสครบรอบ สิบ ปีอารยสถาปัตย์นะคะ ขอให้น้องกฤษณะละไลสุขภาพแข็งแรงเป็นขวัญใจเป็นที่พึ่งของผู้ที่รอการช่วยเหลือมากมายนะคะ ให้มีคนรักให้มีคนให้ความร่วมมืออย่างเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับครอบครัวตลอดไปนะคะ
ขอบคุณมากครับ
อุตสาหกรรมไม้สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมนิทรรศการนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีกับการครบรอบ สิบ ปีนะคะของมูลนิธินะคะ โดยเฉพาะมูลนิธิแล้วก็พี่กฤษณะเนี่ยได้ทำเรื่องของสังคมเรื่องของความเท่าเทียมนะคะ มีความโดดเด่น
ครับ
แล้วก็ทางอุตสาหกรรมไม้เราเองเนี่ยต้องขอแสดงความยินดี แล้วก็ขอให้ทางมูลนิธินะคะ แล้วก็ Friendly Design นะคะ มีการเติบโตนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของงานนะคะ ขอให้ปังๆในอนาคตด้วยนะคะ ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะในโอกาสที่ครบรอบ สิบ ปีนะคะ ก็ท่านเองท่านเป็นผู้ที่ช่วยโปรโมทแทบจะเรียกว่าทุกๆด้าน แล้วก็เกี่ยวกับอารยสถาปัตย์ด้วยนะคะ อันนี้ก็ช่วยเรื่องการท่องเที่ยวด้วยเพื่อขยายเครือข่ายไปในต่างประเทศด้วยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งอย่างจริงใจเลยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอแสดงความยินดีนะคะกับการขับเคลื่อนนะคะที่ยาวนานนะคะของทางคุณกฤษณะนะคะจนถึงวันนี้นะคะเราได้เห็นชัดเจนภาพชัดเจนแล้วก็การท่องเที่ยวที่ไร้พรมแดนนะคะที่สามารถที่คนทุกชั้นที่จะเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยเราและได้รับความสะดวกสบายโดยเฉพาะตอนนี้เรื่องของท่องเที่ยวเชิงสุขภาพก็เป็นอันหนึ่งนะคะที่จะช่วยเข้ามาส่งเสริมในทุกๆด้านแล้วก็ร่วมกับทางกลุ่มของคุณกฤษณะด้วยค่ะ
ขอแสดงความยินยินดีด้วยนะคะในโอกาสครบรอบ สิบ ปีของมูลนิธิอารยสถาปัตย์ก็ดำเนินการช่วยกันไปดูในสถานที่ต่างๆรวมถึงที่โรงเรียนบางกอกพัฒนาด้วยซึ่งคุณอ๋อยก็จัดให้เป็นต้นแบบของอารยสถาปัตย์ของโรงเรียนนานาชาตินะคะก็ขอบคุณมูลนิธิอารยสถาปัตย์เช่นกันที่สร้างคุณประโยชน์นานามากมายแก่ประเทศชาติเราค่ะ
ขอให้พวกเราร่วมแรงร่วมใจส่งเสริมให้โครงการที่คุณชนะวางฝันเอาไว้ให้เจริญก้าวหน้าและมีความเข้มแข็งและขอให้อยู่เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนต่อๆไปยิ่งๆค่ะ
ก็วันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งที่มูลนิธิครบ สิบ ปี พวกเราก็ขับเคลื่อนกันมาหลายปี พี่กฤษณะเองก็ตั้งใจมากๆเลย ที่จะขับเคลื่อนโครงสร้างพื้นฐานของประเทศให้แน่นแล้วก็ทัดเทียมกับประเทศอื่น ในเรื่องของอารยสถาปัตย์เนี่ยถ้าเราขับเคลื่อนได้เท่าเทียมกับประเทศอื่น เราจะกลายเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว เราก็มาร่วมกับพี่กฤษณะแล้วก็พยายามเป็นลมใต้ปีกเพื่อที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของ for all นะคะพี่
กฤษณะทัวร์ยกล้อขอกราบขอบคุณทุกกำลังใจที่ได้ร่วมกันส่งเสริมและผลักดันให้ประเทศไทยของเราได้ก้าวไปสู่ความเป็นประเทศมหาอำนาจทางด้านอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมรองรับสังคมผู้สูงวัยส่งเสริมสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคเท่าเทียมรวมพลังขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลอย่างจริงจังยั่งยืนตลอดไปในโอกาสครบรอบหนึ่งทศวรรษสิบปีการสถาปนามูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลครับ
เป็นทูตอารยสถาปัตย์เจิดจรัสในวัยเยาวชน ส่งเสริมสร้างสรรค์สังคมด้วยอุดมการณ์ของคนรุ่นใหม่